กิจกรรมวันนี้ แต่งกิ่งสางกอให้ หน่อไม้กินสดเฮาจ้า แต่งออกเรียบร้อย พ่อใหญ่ไชเอาต้นกล้วยที่เฮาตัดเครือออกแล้ว มาสับสับให้เพิ่น บ่ให้เพิ่นซุ่มจ้ะ
อยู่ใกล้ที่ดอก
<laughs> บ่แม่นดุบ่
ถ้ามันอยู่ไกลก็บ่เอามาดอก
<laughs> ตัดแล้วก็ดึงออกมาวางไว้ข้างๆจ้ะ คลุมหญ้าไว้ ไคแหน่มันดึงง่าย มันบ่มีหนาม โล่งดีจ้ะ เหลือกอหนึ่งฝั่งนี้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดเอาบ่ได้ มันมีรังมิม นะ ดำปึ๊ดอยู่หั้นบ่กล้าเสี่ยงจ้ะ ย้านหนีบ่ทัน ย้านมัน ออกมาตอดมาไล่เรา รังมิมหลายโพด มี แหนงเพิ่นอยู่เดะนี่ พอได้กินอยู่นี่ กอนี้ก็พอได้เอาไปต้มอยู่จ้ะ ออกหน่อหลายขนาดปีกายนี่ ช่วงหน้าฝน ใส่ขี้งัวให้กอละสอบ นี่ถ้ามีน้ำรดให้ก็ออกคือเก่าล่ะจ้ะนี่ ถ้าน้ำพอ แต่ว่าน้ำเราให้ก็ข้าว เป็นปุ๋ยให้พร้อมจ้ะ เฮ็ดหยังปลูกหยังก็ต้องดูแลจ้ะพี่น้อง จั่งสิได้กิน กล้วยเราก็เริ่มวายแล้วจ้า ต้องหาหม้องปลูกใหม่ล่ะจั่งสิได้เงินขายกล้วย
ซุ่ม
ถ้าบ่แต่งออกก็เอาหน่อก็บ่ได้เดะจ้ะ มันรกแรง แหนงเพิ่นออกดีแรงพู้นน่ะ คือ คือกันล่ะกับฝั่งนี้ว่างหั้น ไคแหน่แต่ว่ามันดึงออกง่ายจ้ะ พ่อใหญ่ไชเลื่อยออก ข้อยก็ดึงออกให้ ลัดกัน คราวเดียวก็แล้ว ขยันมากมาก อ้อยคั้นน้ำก็ท่าให้มันร้อน อากาศร้อนร้อนก่อนจ้ะ จั่งสิเริ่มเอาไปขูดไปคั้น รายได้ช่วงหน้าร้อน กล้วยอายุหลายปีแล้ว พอได้เล็ม ต้องปลูกใหม่จ้ะ กล้วยสูงสุดก็สามปีแค่นั้นล่ะ ขึ้นโคน ต้องหาหม้องปลูกใหม่ เรียบร้อยบ่พ่อใหญ่ชัย
อืม
เมื่อยบ่คะ
เหนื่อย
<laughs> เมื่อยแอ้แล้เลย <laughs> ไปพักผ่อนบัดนี้เก็บของ
อืมตัวนี้เป็นไง
เนาะ เสียดายแต่ก่อนนี่เอาออกบ่ได้ค่ะซั้นเฮ็ดแล้วเรียบร้อย เอามิ่มมากินติล่ะ
ว่ามิ่งก็อยากให้มันอยู่อยู่ที่สวนก็ได้ มันได้ผสมเกสร
มิ่มหลายหลายเลยจ้ะ นำอันต้นขาม นำต้นบักเขียบ
หั้งว่าใหญ่ดอกเว้ย
นั่งบ่ใหญ่
ต้นนี้หั้งหกเด้นี่
รกแรงก่อน
ก็มีทางเดี๋ยวสิได้เอาออกมา
หลายเติบเบิ่งติล่ะ เอาออก นี่กอหนึ่ง น้อยหรือหลายพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้คอมเมนต์ได้เด้อจ้ะ เห็นบางสวนเพิ่นเอาไว้
เจ้าของก็ว่าหลายอยู่
สี่ห้า ต้น ต่อกอ ถือว่าหลายอยู่เนาะพ่อใหญ่ชัยเนาะ ช่วงนี้ ต้นไม้ในสวนเรากำลังออกดอกจ้ะ
กำลังออกตุ้มตะเหงาเลย
บ่ บักไฟก็ออกดอกอยู่พ่อใหญ่ชัย
ตุ้มดอกนี่
โอ้ นี่เด้ตุ่มดอกกำลังออก น้ำก็ให้แบบหยดคือกันจ้ะ นี่นี่นี่ หยดคือกันกับบักพร้าว
ตัวนี้ก็ยศคือกัน
ลิ้นจี่เนาะพอหนึ่ง
ตัวนี้ให้ยศหน่อย
พอได้มันซุ่มไว้ ไป ไปเบิ่งลิ้นจี่ต้นที่ออกดอก เป็นตาได้ซิมบ่ปีนี้ นี่ก็ลิ้นจี่คือกัน เพราะว่ามันงำบัก อันต้นกล้วยเรา ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงก็เลี้ยงคักแน่ <laughs>
ต้นนั้นก็ออกอยู่เด้ น้อยเดียวฟังถึง
ลิ้นจี่บ่ นี่จ้ะ นอพอหนึ่ง สามต้นฟังนี่ ปลูกซิ่งๆกันขึ้นเลย พื้นที่เฮามันหน่อย นี่จ้ะ ช่อดอกเห็นแล้วพี่น้อง ขอให้ได้ซิมหน่วยเด้อ นี่จ้ะ ทางนี้ก็แมน นี่ก็แมน ลิ้นจี่นครพนมพอยังใส่รถตัวน้ำ ให้กล้วยแล้วทางนี้ เพื่อได้ขาย ยามแล้ง ถ้าแดดออกก็น้ำไหลดีอยู่เลยล่ะเนาะ
มันล้นถังคุณที่เกิดฟัง
บ่ หมากอันนี้บ่ได้กินตัดทิ่มนะจงไว้ต้นนี้
ใช่
ส่งคือบ่นี่
กำลังออกดอก
มะขามแปร พันธุ์หยังก็พ่อใหญ่ไส้
ท่านมัน หยังเกิด ลืม
<laughs> ซื้อ ซื้อมาปลูกหลายอย่างหลายแนวแล้วหลงทีบแล้วล่ะ <laughs>
มา จากโคราชธานีเขาเอ่ยฮะ
เพชรโนนไทย
เออเพชรโนนไทยแม่นแล้ว
นี่
เพชรโนนดู
<laughs> บักม่วงอัน อันนี้บ่ทันออกดอกเนาะ แกะอันอีหยังล่ะโชคอนันต์ฟังนี่ได้กินละลาหมู่ นี่ฟังนี่ เทิงดอกเทิงใบจ้ะ
ก็ได้แต่งให้ก่อน
อืม
ตัวนี้
นี่
แต่งด้วยบ่
แต่งเฮ็ดหยังล่ะ <laughs> เอาไว้นี่ละ ปีหน้าจังแต่ง นี่เทิงดอกเทิงใบคือกัน เปิดน้ำหยดให้คือกันจะน้ำซึม
เป็นหยังค่อยมาออกฟังนี่
อืม
เอา เอาไว้เถอะ
เปิดน้ำซึมไว้ให้
ก็มาออกที่ฟังที่
นี่คือกัน เทิงดอกเทิงใบ ขอให้ได้ซิมได้เด้อจัก ต้นละ เล็กละหน่อยก็ยังไข่
ตัวนี้บ่ดกกลัวอยู่บ่
ดกกลัวอยู่ฟังน่ะ มันอยู่ห่มบ่
ไม่ว่ามันออกแต่ทางห่ม
เออ มันมาคม อะ โทรศัพท์ฮ้อนแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมพ่อใหญ่ไส้คนขยันลาท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
<laughs> ลูกน้องเพิ่นฮ้อน